คุณเคยหยุดคิดว่าตัวเลขสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไร ลองนึกภาพถ้าฉันบอกคุณว่ามีรหัสลับ ซึ่งเป็นตัวเลขสามตัวที่สามารถเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งทางการเงินให้คุณได้ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฉันอยากให้คุณจินตนาการว่าตัวเองใช้ชีวิตตามความฝัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเงิน และรายล้อมไปด้วยโอกาสตอนนี้หยิบกระดาษและปากกาเพราะเมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะพร้อมที่จะใช้พลังนี้ในชีวิตของคุณคุณอยากรู้ไหมดังนั้นจงอยู่กับฉันจนถึงที่สุด เพราะการเดินทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ฉันขอให้คุณชอบวิดีโอนี้ติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใดๆของเราเชื่อเถอะว่าต้องดูให้จบ วิดีโอนี้จะสอนวิธีการโบราณและศักดิ์สิทธิ์ โดยใช้ตัวเลขเพียงสามตัวที่หากเขียนไว้บนมือก็สามารถเปิดประตูสู่ความเจริญรุ่งเรือง และดึงดูดเงินทองอย่างที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนนอมันดูมีมนต์ขลังไหม และมันก็เป็น แต่ความมหัศจรรย์นั้นได้ผลและฉันจะแนะนำคุณทีละขั้นตอน เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้กับชีวิตของคุณได้ตั้งแต่วันนี้ ลองนึกภาพว่ามีตัวเลขที่นอกจากจะเป็นเพียงสัญลักษณ์แล้ว ยังมีพลังงานพิเศษ ซึ่งเป็นรหัสผ่านสู่จักรวาลอีกด้วยตัวเลขศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ถูกใช้มานานหลายศตวรรษโดยผู้ที่เชื่อในพลังแห่งการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณพวกเขาทำหน้าที่เป็นทางลัดสำหรับผู้ที่มองหาวิธีแก้ไขปัญหาทางการเงินที่รวดเร็วและยั่งยืนดูเหมือนง่ายใช่ไหม และความลับก็อยู่ตรงนั้นบางครั้งสิ่งที่ทรงพลังที่สุดก็มาในรูปแบบที่สุขุมรอบคอบที่สุด เมื่อคุณเขียนตัวเลขเหล่านี้บนฝ่ามือคุณไม่ได้แค่จดบันทึกใดๆมันกำลังกระตุ้นสายใยที่เชื่อมต่อคุณโดยตรงกับจักรวาลและพลังงานที่ล้อมรอบเราคิดว่ามันเหมือนกับการจูนสถานีวิทยุเมื่อคุณจูนอย่างถูกต้องคุณจะได้รับสัญญาณที่สมบูรณ์แบบ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตัวเลขเหล่านี้ถูกเปิดใช้งานด้วยความตั้งใจที่ถูกต้องจักรวาลเริ่มทำงานเพื่อคุณโดยเปิดประตูที่ดูเหมือนล็อกไว้ก่อนหน้านี้ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดใครๆก็ทำแบบนี้ได้ไม่สำคัญว่าคุณอยู่ที่ไหน หรือสถานการณ์ปัจจุบันของคุณทุกคนเข้าถึงวิธีนี้ได้และผลลัพธ์อาจเร็วกว่าที่คุณคิดเพียงแค่เชื่อและนำไปปฏิบัติเหมือนกับการหว่านเมล็ดแห่งศรัทธาที่จะเบ่งบานอย่างล้นเหลือด้วยเวลาและความเอาใจใส่ ก่อนที่จะเริ่มการฝึกอันทรงพลังนี้จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมราวกับว่าคุณกำลังเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาพิเศษลองนึกภาพตัวเองเป็นเสาอากาศที่พร้อมจะดูดซับพลังงานรอบตัวคุณเมื่อต้องการทำเช่นนี้ให้หาสถานที่เงียบสงบที่คุณรู้สึกดีและสงบหลับตาหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกว่าน้ำหนักของโลกยกออกจากไหล่ของคุณสักครู่นี่คือช่วงเวลาที่คุณเชื่อมต่อกับตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเมื่อจิตใจของคุณแจ่มใสจักรวาลก็จะรับฟังได้ดีขึ้น ตอนนี้เรามาพูดถึงมือที่คุณจะใช้กันดีกว่าคุณรู้ไหมว่า ในพุทธศาสนาเชื่อกันว่ามือซ้ายเปรียบเสมือนประตูที่เปิดไปสู่พลังแห่งจักรวาล ขณะที่มือขวาส่งมือซ้ายก็รับ ดังนั้นด้วยการเขียนรหัสศักดิ์สิทธิ์บนมือซ้ายของคุณ คุณกำลังเปิดประตูสู่เชิงสัญลักษณ์เพื่อรับทุกสิ่งเชิงบวกที่จักรวาลมอบให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน ท่าทางง่ายๆเพียงหยิบปากกาและเขียนในมือกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดมากเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจลงในดินอันอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาลด้วยพลังงานที่เหมาะสม และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตและเบ่งบานเป็นโอกาสและความอุดมสมบูรณ์เชื่อถือกระบวนการตั้งความตั้งใจของคุณด้วยความรักและปล่อยให้จักรวาลทำงานในความโปรดปรานของคุณ เรามาถึงช่วงเวลาที่เราคอยกันมานานรหัสศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยให้คุณดึงดูดความมั่งคั่งนั้นเรียบง่ายห้าร้อยยี่สิบใช่แล้วมีเพียงตัวเลขสามตัวเท่านั้นที่เมื่อใช้อย่างตั้งใจจะส่งแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลัง ที่สามารถนำความอุดมสมบูรณ์มาได้อย่างรวดเร็วคุณอาจคิดว่ามันเป็นเพียงรหัสแต่ตัวเลขเหล่านี้มีความเชื่อมโยงพิเศษกับพลังงานที่หมุนเวียนในจักรวาลเมื่อใช้อย่างถูกต้องสิ่งเหล่านี้สามารถเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตูสู่โอกาสทางการเงินใหม่ๆเมื่อคุณเขียนตัวเลขเหล่านี้ทางมือซ้ายมันไม่ใช่แค่โน้ตธรรมดาธรรมดาใช้ปากกามาร์กเกอร์สีแดงหรือสีน้ำเงินและควรทำเช่นนี้ที่ข้อมือซ้ายซึ่งถือเป็นด้านที่เปิดรับพลังงานและนี่คือจุดสำคัญอย่าเขียนให้เล็ก ทำให้ตัวเลขมีขนาดใหญ่และมองเห็นได้ชัดเจน เนื่องจากเป็นการเสริมสร้างเจตนารมณ์เบื้องหลังท่าทางนี้ยิ่งเจตนาของคุณชัดเจนและแข็งแกร่ง เท่าใดการสำแดงก็มีพลังมากขึ้นเท่านั้น ขณะที่คุณเขียนให้เน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการบรรลุลองนึกภาพตัวเองรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินสามารถนำมาได้รู้สึกราวกับว่าความเจริญรุ่งเรืองไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ช่วงเวลานี้เป็นมากกว่าการกระทำทางกายภาพธรรมดาธรรมดาแต่เป็นวิธีการประสานพลังงานของคุณกับจักรวาลเชื่อฉันเถอะพลังของรหัสนี้อยู่ที่ศรัทธาและความตั้งใจของคุณ นอกจากพลังแห่งตัวเลขแล้วเรายังมีความช่วยเหลือพิเศษอีกมาก นั่นคืออาเคนเจยูริอัลหรือที่รู้จักในชื่อเทพแห่งปัญญาและความอุดมสมบูรณ์เขาเป็นเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณที่สามารถช่วยคุณกระตุ้นพลังแห่งเงินในชีวิตของคุณต่อไปขั้นแรกให้หลับตาและวางมือเบาๆบนตัวเลขที่คุณเขียนบัดนี้จงเรียกอูริเอลสามครั้งอย่างสงบและด้วยศรัทธาเมื่อคุณทำเช่นนี้ลองจินตนาการว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณพร้อมที่จะช่วยคุณดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองที่คุณปรารถนา หลังจากเรียกยูเรียแล้วก็ถึงเวลาทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรพูดออกมาดังๆและมั่นใจว่าตอนนี้ฉัน ต้องการเงินเพื่อใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดและอื่นๆอีกมากมายโดยการประกาศสิ่งนี้คุณกำลังส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับจากนั้น ทำซ้ำหมายเลขห้าร้อยยี่สิบเก้าครั้งรู้สึกแน่ใจว่าพลังของรหัสนี้เปิดใช้งานอยู่และหัวหน้าทูตสวรรค์ยูเรียกำลังทำงานเพื่อคุณ กระบวนการนี้เป็นการผสมผสานระหว่างศรัทธาความตั้งใจ และการกระทำทุกครั้งที่คุณโทรหายูริอัลและเสริมพลังของตัวเลขคุณกำลังเปิดประตูให้เงินไหลเข้ามาหาคุณจำไว้ว่าความลับคือการเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเชื่อถือกระบวนการเปิดใจให้กว้างและรู้ว่าข้อความของคุณได้รับการรับฟังและเส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้คุณได้เปิดใช้งานพลังของโค้ดแล้ว เราจำเป็นต้องดูแลอีกแง่มุมที่สำคัญ ขจัดความคิดเชิงลบที่อาจขัดขวางการไหลเวียนของเงินในชีวิตของคุณบ่อยครั้งความมอเชื่อที่จำกัดของเราขัดขวางไม่ให้เราดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองที่เราปรารถนาความคิดเช่นฉันไม่สมควรได้รับมันหรือเงินหาซื้อได้ยากทำให้เกิดอุปสรรคที่มองไม่เห็นซึ่งจำกัดศักยภาพของเรา เพื่อกำจัดการปิดกั้นทางจิตเหล่านี้ลองใช้วลีที่ส่งพลังสามวลีที่จะปรับโปรแกรมจิตใจของคุณให้ยอมรับความอุดมสมบูรณ์เริ่มต้นด้วยการพูดซ้ำอีกครั้งงอว่าเงินเหมือนข้าวนี่เป็นสัญลักษณ์สอของความอุดมสมบูรณ์สิ่งที่สามารถเติบโตและทวีคูณได้อย่างง่ายดายจากนั้นพูดว่าฉันว่ายอยู่ในบ่อข้าวจินตนาการตัวเองรายล้อมไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองอันไม่มีสิ้นสุดนี้สุดท้ายนี้ประกาศหีบเงิน ซึ่งแสดงภาพแหล่งที่มาของทรัพยากรที่ไม่สิ้นสุด วลีเหล่านี้เรียบง่ายแต่มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ด้วยการทำซ้ำคุณกำลังสร้างความเชื่อใหม่ และทำให้พื้นที่ความมั่งคั่งไหลมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติและต่อเนื่องอย่าดูถูกพลังของคำพูดพวกเขากำหนดความเป็นจริงของเรา ดังนั้นจงเชื่อใจกระบวนการนี้และดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเงินจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไร ความกตัญญูเวทีเป็นส่วนพื้นฐานในการดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองที่คุณต้องการก่อนที่จะใช้รหัสศักดิ์สิทธิ์และหลังจากนั้นใช้เวลาสักครู่เพื่อขอบคุณทุกสิ่งงอที่คุณมีอยู่แล้วสิ่งนี้อาจดูเรียบง่ายแต่ความกตัญญูมีพลังที่จะเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของคุณทำให้มีพื้นที่สำหรับพรเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตของคุณเมื่อคุณขอบคุณจักรวาลอัครเทวดาอูเรียลและแม้แต่ตัวคุณเองที่อุทิศตนให้กับกระบวนการนี้คุณกำลังปรับพลังงานของคุณให้เข้ากับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด คิดว่าความกตัญญูเป็นกุญแจไขเส้นทางใหม่ ยิ่งคุณรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งต่างๆมากขึ้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนจักรวาลก็จะยิ่งมีเหตุผลให้คุณรู้สึกขอบคุณมากขึ้นเท่านั้นมันเหมือนกับการหว่านเมล็ดแห่งความเจริญรุ่งเรืองยิ่งคุณรดน้ำด้วยความกตัญญูมากเท่าไรคุณก็จะเก็บเกี่ยวผลไม้ได้มากขึ้นเท่านั้นความรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริงนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกและโอกาสต่างๆจะเริ่มเกิดขึ้นในวิธีที่ไม่คาดคิด จำไว้ว่าความกตัญญูไม่ใช่แค่การขอบคุณที่ว่างเปล่ามันต้องมาจากใจการฝึกฝนความกตัญญูทุกวันจะช่วยเสริมการหลั่งไหลของความอุดมสมบูรณ์และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้รหัสศักดิ์สิทธิ์หรือเรียกหาเคนจยูริอาให้ลงท้ายด้วยคำว่าขอบคุณอย่างจริงใจโดยรู้ว่าจักรวาลกำลังรับฟังและเตรียมบางสิ่งที่เหลือเชื่อสำหรับคุณ การแสดงภาพเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเปลี่ยนความปรารถนาของคุณให้กลายเป็นความจริง หลังจากเปิดใช้งานรหัสศักดิ์สิทธิ์แล้ว ใช้เวลาสักครู่หลับตาแล้ว จินตนาการว่าชีวิตของคุณรายล้อมไปด้วยความมั่งคั่งทางการเงินมองเห็นตัวเองใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลใจบินอย่างสบายๆเดินทางไปยังสถานที่ที่คุณใฝ่ฝันมาโดยตลอดช่วยเหลือคนรอบข้างและเติมเต็ม ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ด้วยการเห็นภาพความเป็นจริงนี้ คุณกำลังส่งข้อความที่ชัดเจน ไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับความเจริญรุ่งเรืองนี้ แบบฝึกหัดการสร้างภาพข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นเพียงฝันกลางวันแต่เป็นวิธีหนึ่งในการปรับความคิดของคุณให้สอดคล้องกับภาพงองงานของเงินเมื่อคุณจินตนาการภาพด้วยอารมณ์ และความชัดเจนจิตใจของคุณจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นไปได้และความเชื่ออันนี้จะเปิดประตูสู่โอกาสและทรัพยากรที่เมื่อก่อนดูเหมือนห่างไกลสิ่งสำคัญคือการเห็นตัวเองใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์รู้สึกถึงความสุขและสันติสุขที่ได้มาราวกับว่าทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันของคุณแล้ว โปรดจำไว้ว่าการแสดงภาพข้อมูลก็เหมือนกับการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันยิ่งคุณทำมากเท่าไรความเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณต้องการแสดงก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหลับตาลงด้วยความมั่นใจมองชีวิตของคุณตามที่คุณต้องการให้เป็นและรู้ว่าจักรวาลกำลังสมรู้ร่วมคิดในนามของคุณเพื่อทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง การดึงดูดเงินเป็นขั้นตอนที่น่าทึ่งแต่พลังที่แท้จริงคือการรู้วิธีดูแลมัน เช่นเดียวกับที่ต้นไม้ต้องการน้ำ และความเอาใจใส่ ในการเจริญเติบโตการเงินของคุณจำเป็นต้องได้รับการจัดการอย่างดีเช่นกันเพื่อให้ความเจริญรุ่งเรืองคงอยู่ในชีวิตของคุณขั้นตอนแรกประการหนึ่งคือการสร้างงบประมาณที่ช่วยคุณติดตามว่าเงินของคุณไปในทิศทางไหนด้วยวิธีนี้คุณสามารถมั่นใจได้ว่ามีการใช้อย่างมีสติและมีกลยุทธ์ นอกจากการติดตามค่าใช้จ่ายแล้วสิ่งสำคัญคือต้องจัดสรรส่วนหนึ่งของรายได้ที่คุณได้รับจากการออมและการลงทุนคิดว่ามันเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์เพื่ออนาคตของคุณด้วยการบันทึกส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณดึงดูดคุณจะสร้างบ่อรองทางการเงินที่สามารถเติบโตเมื่อเวลาผ่านไปนำความปลอดภัยและโอกาสมาสู่ชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นมันเหมือนกับการทำให้แน่ใจว่าน้ำพุแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่คุณเปิดไม่เคยแห้งเหือด นิสัยทางการเงินที่ดีคือสิ่งที่จะเปลี่ยนความเจริญรุ่งเรือง ชั่วขณะให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืนเงินที่คุณดึงดูดมานั้นจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างดีเพื่อให้มันเติบโตต่อไปและมอบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ ดังนั้นให้การจัดการทางการเงินเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ของคุณโดยรู้ว่าความสมดุลนี้เป็นสิ่งที่รับประกันอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองและปลอดภัย ยินดีด้วยที่ได้มาไกลขนาดนี้ เมื่อคุณทราบวิธีการอันทรงพลังนี้แล้ว ก็ถึงเวลาเริ่มก้าวแรก ในการเดินทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นนักสำรวจที่กำลังค้นหาสมบัติการฝึกฝนแต่ละครั้งงอที่คุณเรียนรู้คือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณจุดประกายเส้นทางนั้นเชื่อมั่นในตัวเองและกระบวนการและเตรียมพร้อมที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอันเหลือเชื่อที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เมื่อคุณใช้สิ่งที่คุณเรียนรู้ด้วยความทุ่มเทประตูแห่งความเจริญรุ่งเรืองจะเริ่มเปิดออก หากคุณชอบวิดีโอนี้พลังด้านบวกของคุณเป็นสิ่งสำคัญ กดไลค์และแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนและครอบครัวที่สามารถได้รับประโยชน์เช่นกันข้อควรจำ ยิ่งมีผู้คนเข้าร่วมการเดินทางนี้มากเท่าไรชุมชนแห่งความอุดมสมบูรณ์ของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นฉันอยากได้ยินจากคุณ แสดงความคิดเห็นด้านล่างเกี่ยวเกี่ยวกับสิ่งที่ส่งผลต่อคุณมากที่สุด และแนวทางปฏิบัติใดที่คุณรู้สึกตื่นเต้นที่จะลองทำ และอย่าลืมติดตามช่อง เราอยู่ด้วยกันในการค้นหาความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จ ขอบคุณมากสำหรับการดู จำไว้ว่าคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และด้วยความศรัทธาและการกระทำคุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการได้เชื่อมั่นในตัวเองต่อไปแล้ว ฉันจะอยู่ที่นี่คอยเป็นกำลังใจให้กับความสำเร็จของคุณพบกันในวิดีโอหน้า ซึ่งเราจะนำเสนอเคล็ดลับที่น่าทึ่งเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มสีสันให้กับการเดินของคุณ